สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมาพูดถึงอัฟกานิสถานอาจล่มสลายได้ภายใน 7 วันครับ คุณผู้ชมครับ ณ เวลานี้นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ ปีพ.ศ. 2564 เวลา 16:54 น.นะครับ เป็นช่วงเวลาที่แอดมินกำลังอัดคลิปนี้นะครับ ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดในอัฟกานิสถานณเวลานี้นะครับ ก็ได้มีผู้คนเริ่มได้เห็นนะครับเฮลิคอปเตอร์แบบชีนุกนะครับ บินผ่านสถานทูตสหรัฐในกรุงคาบูครับ คาดว่าจะเป็นการอพยพเจ้าหน้าที่ออกจากพื้นที่นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับจากการรายงานข่าวของสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ ได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่ทางทหารอเมริกัน2นายนะครับ ระบุว่าได้เห็นควันไฟใกล้กับสถานทูตนะครับ ทางนี้คาดว่าเจ้าหน้าที่ของสถานทูตนะครับกำลังเผาทำลายเอกสารสำคัญนะครับที่มีความละเอียดอ่อน ซึ่งแอดมินคาดว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่สถานทูตของสหรัฐอเมริกานั้น คงจะเริ่มทำการอพยพออกจากกรุงคาบูแล้วล่ะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับได้ตัดสินใจส่งทหารอเมริกันเข้าไปในอัฟกานิสถานอีกครั้งนะครับจำนวน 3,000 นาย และล่าสุดนี้นะครับก็เพิ่มขึ้นเป็น 5,000 นายแล้วครับคาดว่าทหารที่ส่งเข้าไปใหม่นี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเข้าไปทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับสนามบินของกรุงคาบูนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะมีรายงานเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าการประเมินของสหรัฐนั้นคาดว่ากรุงคาบูนะครับจะถูกพวกกลุ่มตาลิบันยึดได้ภายใน 90 วันครับแต่ทว่าแหล่งข่าวซึ่งเป็นนักการทูตอาวุโสชาวตะวันตก2ท่านนะครับได้บอกกับสำนักข่าว ITV ต่างประเทศนะครับว่าขณะนี้ชาวโลกนั้นต่างประเมินกลุ่มตาลิบันต่ำเกินไปครับเพราะว่าเพียงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับกลุ่มตาลิบันนั้นสามารถยึดเมืองหลักสำคัญของอัฟกานิสถานได้หลายเมืองครับและในขณะนี้กองกำลังตาลิบันนั้นได้ทำการต่อสู้กับกองกำลังของรัฐบาลนะครับในจังหวัดโลกาซึ่งห่างจากเมืองหลวงเพียง 30 ไมล์เท่านั้นครับโอ้โหคุณผู้ชมครับถือได้ว่าใกล้มากๆแล้วนะครับสำหรับกองกำลังของตาลิบันนะครับที่จะบุกเข้ามาปิดล้อมเมืองหลวงของอัฟกานิสถานนั่นเองครับ ซึ่งที่แรกแอดมินนั้นก็สงสัยนะครับว่าทำไมกองกำลังตาลิบันนั้นถึงได้รบเก่งขนาดนี้นะครับแต่พอมานั่งคิดไปคิดมาแล้วพวกตาลิบันนั้นถือได้ว่าเป็นพวกที่มีประสบการณ์รบที่สูงมากครับพวกเขานั้นได้ทำการรบตั้งแต่สมัยสู้กับโซเวียตนู่นละครับและด้วยความที่ว่าประเทศอัฟกานิสถานนั้นจะเรียกได้ว่าดินแดนแห่งสงครามก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่ามีสงครามตลอดเวลาฉะนั้นผู้คนที่เกิดในดินแดนแห่งนี้นะครับจึงถือว่าเป็นนักรบโดยสายเลือดเลยก็ว่าได้ครับ และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับแอดมินก็คาดว่าเป็นเพราะความอ่อนแอของรัฐบาลอัฟกานิสถานเองครับเราจะเห็นได้ว่าบางเมืองนั้นยอมแพ้โดยที่ไม่มีการต่อสู้เลยเนื่องจากว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้ส่งกองกำลังเข้ามาช่วยปกป้องเมืองนั่นเองครับและอย่างที่3นะครับแอดมินก็คาดว่าประชาชนนั้นก็เริ่มที่จะเบื่อหน่ายรัฐบาลของอัฟกานิสถานครับเพราะพวกเขานั้นก็ได้มีข่าวเรื่องการคอร์รัปชันมากมายนะครับในกองทัพโดยเราจะได้เห็นจากการที่สหรัฐอเมริกาและอังกฤษนะครับได้ใช้เงินไปหลายพันล้านเหรียญสหรัฐนะครับในการเตรียมความพร้อมให้กับกองทัพอัฟกานิสถานนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกหรือว่าการมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆให้กับกองทัพนะครับนอกจากนั้นพวกเขายังหวังว่ากองทัพอัฟกานิสถานนั้นจะทำการสู้รบอย่างเข้มแข็งนะครับแต่ว่าผลที่ปรากฏออกมานั้นกลับเป็นกลุ่มตาลิบันนะครับที่สามารถยึดครองประเทศอัฟกานิสถานได้เกือบครึ่งประเทศนะครับภายในเวลาเพียง1สัปดาห์เท่านั้นและจากสถานการณ์ล่าสุดที่แอดมินเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าอัฟกานิสถานนั้นอาจจะแตกได้เพียงแค่7วันเท่านั้นครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมจากมุมมองของแอดมินแล้วแอดมินคาดว่าน่าจะแตกช้ากว่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็ได้ส่งกำลังเข้าไปนะครับจำนวนถึง 5,000 นายถึงแม้ว่าจะได้ออกมาแถลงแล้วนะครับว่าจะเป็นเพียงแต่การเข้าไปรักษาความปลอดภัยให้กับสนามบินเท่านั้นแต่แอดมินก็คาดว่ากลุ่มตาลิบันนั้นก็จะต้องเกรงใจกับกองกำลังของสหรัฐอเมริกาที่มาในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะครับและอย่างที่2ก็คือกองกำลังคอมมานโดของอัฟกานิสถานนั้นถือได้ว่าเป็นกองกำลังที่เข้มแข็งพอสมควรครับดังนั้นแอดมินคาดว่าคงจะยื้อสถานการณ์ออกไปได้อีกราวๆ 1-2 เดือนครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้จริงๆแล้วแอดมินก็อยากจะออกมาชวนเพื่อนๆคุยชวนเพื่อนๆวิเคราะห์สถานการณ์มากกว่านะครับซึ่งแอดมินก็อยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับสถานการณ์ในครั้งนี้นะครับเพื่อนๆคิดว่าอัฟกานิสถานนั้นจะสามารถยื้อเวลาออกไปได้อีกนานแค่ไหนพวกเขาจะแพ้หรือว่าจะสามารถรักษากรุงคาบูเอาไว้ได้แล้วก็แบ่งกันปกครองอันนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับซึ่งแอดมินอยากจะทราบความคิดเห็นของเพื่อนๆสมาชิกในช่องจริงๆครับ และในสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ